สบายดีพี่น้อง สบายดียามเที่ยงพี่น้องเอ้ย หนุ่มพากันตึกปลา ยามมันอยู่กลางมันอยู่บ่จักปลาน่ะ มาตึก โทรศัพท์ไผดังน่ะ กิ๊กโทรหาได้น่ะ กิ๊กโทรหาดอนได้นี่น่ะ บ่ น้ำยังปานนั้นบ่มิดน่ะ ยังเพียงแอวหนึ่งบ่น้ำน่ะ ในหว่างกลางมันเด้ เออ ย่านแต่อันพวกแหเหล็กเขาหั่นแหละ พากันลงตึกแหตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย แดดๆ โอ้ย บ่ตึกบ่ตักเลยบ่ดอนน่ะ โอ้ย แต่เก่าปลาผายนี่น่ะหลายได๋ มาปีนี่แหละปลายังจังว่าบ่หลาย
ลงหนองใดก็อยากดักหนองนั้น
หากทุกคนกินดูอยู่ได๋นี่นะกะ เออ น้ำมันล่มบ่ มันห้าวมันก็บ่ถืกแล้วปลาค่อน่ะดอน ฮะ ค้านงม <laughs> ค้านงมเลยจันดอนว่ะ เออ หนองดอนน่ะ หนองเทิงน่ะ ปาดปลา ต่วมตาม ต่วมตาม ถืกปลาก็แม่นว่าตามตึกอยู่เลยบ่ แหหนักปานนี้เอาไปลงผายรวมดอกดอน เขาเจ้าบุ้ยซูมขึ้นมาปลาค่อห้าวพี่แข่งจำนะ ฮะ
เ
ริ่มหิวข้าวแล้ว <laughs> เริ่มหิวข้าว ไฟก็บ่ได้ดัง
มันอยากเนาะ
หากย่านบ่บกอยู่ปีนี่น้ำ
บ่เหลือ
หือ บ่บกน้อย
ปีมันบกอยู่บ่
บ่ อันแต่ปีแล้วนี่นะบกบ่ บกบ่ปีแล้วนี่แม่ ปีแล้วนี่ฮ่องน้ำขาดเด้อ้าย ผายขาดปีแล้วนี่ เฮาหากะอัดปีนี้ ปีหว่างต่อมา อัดแล้วแล้วก็มาปีนี้ มันกะอันนั้น หากแต่ว่านี่นะ นี่กะเดือน 4 เดือน 5 นี่เนาะ เฮาว่าคาดสิบ่บก เพราะว่าผายนี่มันมักอยู่น้ำนี่ได๋
หลายปี
ดินมันอมน้ำได้มันก็บ่บก
แต่ตอนคันบ่ทันได้ขาดนะ บ่บกได๋ แต่ละปีน่ะ ป้า ป้า ไปทางใด
ปลาหยัง จักแล้ว คือมันแฮงอยู่ดิ
นั่น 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 จักว่ายังอยู่แฮ
โอ้ มันออกพัดขาไปวืนๆโลด
ปาโธ่
ทางใด
ไปทางเจ้าน่ะ
นั่นปลาหยังในแหน่ะ มิด ปลาในแห
ปลาดุก
ว้าย <laughs> โอ้ย เห็นลิ้นแดดๆอยู่
ปลาตะเพียนบ่วะ คือพัดแฮง
คันบ่ตะเพียนกะย่านขาวมันอะ ขาวมันจักได้กินจักโตบ่ เอาปลาขาวมันลง
บ่กินนะ มันจันแบบ
บ่ ตอนนั้นถืกสะดุ้งแม่ได้ขึ้นไปโตหนึ่งขาวมันน่ะ อันหยังน่ะ มุดเอาอีก มุดเอาปลาดุกน่ะ
บ่แล้ว ปลา
มันอยู่บ่ มันไปแล้วมั้ง พัดขาแฮง
ถ้าอันตึกก็เห็นปลาอันซิวแตกอยู่เด้
บ่ว่าบ่ปลาค่อใหญ่บ่ ออกแหไปแล้ว จัดการ ตอน เอาไวๆ ฮุบขึ้นมาว่าอาญะอยู่ในแหบ่จัก มิดใส่หม้อย
ออกแล้ว
ออกแล้ว
บ่ว่าสิกลับล่ะ
แล้วก็ตึกแหตอนแดดๆพี่น้องเอ้ย บ่มีตอดอกอ้าย มีตอแถวนี่นะ ไปเดินเติดเลย <laughs> ดึกแหบัดแหหนัก <laughs> ไปเบิ่งปลาพี่น้อง ไปเบิ่งปลา ปลาจีนใหญ่ตัวเดียวเนี่ยก็จ้ำ เฮ็ดจ้ำ แม่นเฮ็ดยุบ เฮ็ดยุบ นี่ก็ได้หลายโตเติบได้เนี่ย อุ้ย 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 นี่ อันนี้ ปลาขาว โอเค เข่ง เด้ หลายโตเติบอ่ะ กินไปได้นี่ โอ้ โห หลายเด้อพี่น้อง หลาย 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 โอ้ย ได้กบปะนี่นะ โอ้ย กบก็ได้ กบก็ได้ ปลาก็ได้ โอ้ อื้อหือ เนาะ ทั้งกบทั้งปลาเลย ตัวใหญ่เนี่ย หมานอยู่ได้พี่น้อง อันปลาขาวอันนั้นน่ะ ปลาขาวน้อยส่ำ 2 นิ้วน่ะ ปลาขาวดอกงิ้วน่ะ ยังบ่พากันยอมเลย ยังสู้อยู่ ถ่ายตอนเที่ยงก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย บ่อยากแจ้งปานใด มันแดด กล้องบ่อยากงามปานใด หลานมาแต่อุบลก็บ่ได้อยู่ได้เซา แต่ละมื้อหาแต่กิน เมื่อวานพากันไปกินปลาอยู่น้ำของ มื้อนี้มาตึกอยู่ผาย มื้ออื่นเพิ่นก็กลับแล้วพี่น้อง ในหมู่บ้านแม่ตาก็มีคนตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้องชายลูกตาบ่าวเนาะ เพิ่นเสีย โอ้ บ่คาดคิดเลยพี่น้อง มื้ออันส่งสการพ่อบ่าวขวัญนั่น ลาวก็ไปเด้พี่น้องเอ้ย คนดีๆ นะ แบบ เว้าง่ายๆ ก็หัวใจล้มเหลวพี่น้อง ย่านหัวใจล้มเหลว แบบเมื่อยมาวะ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 เลยตาย ใจขาดเลย หากะเพิ่งตายนี่แหละพี่น้อง เอาไปหาหมอนำกะบ่ทันดอกพี่น้อง เมื่อยเด้เมื่อยเด้แล้วกะไปวอยๆเลย <coughs> ปลาหยังน่ะ ปลาหยังคือสีจึ้งๆ บ่ ปลาเข็งกะหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย จุดหนึ่งกะแม่นปลาเข็งละ ผายโตนี้น่ะ เข็งมีหลายอยู่เด้ โอ้ มาเงิดปลาเลี้ยงเนาะ บ่หลาย จ้านแหเหล็กเขาอยู่ลง
แล้วมันปิ้นทางไหน ทางหาง ตอนนั้นเขาลงมาตึกปลาผายอยู่ ลงมาใหม่ๆ นั้นเทื่อละ 5-6 โต ปลาตะเพียนบ่น่ะ ปลาตะเพียน หลายเนาะปลาตะเพียน นวลจันทร์น่ะบ่เห็นเลย
มันไปบ่ คือว่าขังไว้
เอามานอนแล้วมัน
บ่อยากสิเชื่อพี่น้อง ไปส่งสการพ่อบ่าวขวัญอยู่มื้อนั้นมาผัดว่า มื้อนี้ผัดเสียเลย ตายเลย โอ้ คนย่างยงๆ บ่อยากเชื่อเลยพี่น้องเอ้ย ความเป็นความตายนะ โอ้ สิเมือแล้วได๋พี่น้อง ไปๆๆ ว่าซั่น ซุเพิ่นว่าหิวข้าวแล้วว่าซั่น <laughs> สิโทรให้พ่อตาดังไฟถ่า ออกไปแถวนั่นแหละกะว่า นำปลาค่อใหญ่ นำปลาค่อใหญ่ย่านบ่ทันอยู่ว่าซั่น โอ้ย น้ำก็ยังเลิกแน่อยู่ได๋พี่น้องเอ้ย แต่ว่าจักมันสิซนอยู่ไส แหผัดดังน้อยๆน่ะ ผายผัดบักกว้างๆ จักปลามันสิไปหมูบอยู่ไส ห้าวขึ้นมาว่าเต็มอะหยะอยู่บ่ โอ้ ปลาขาวมน ปลาขาวดอกงิ้วน่ะเนาะ แฮถี่ดอนมีบ่คือบ่ แฮถี่
น้อย
ตึกกัน ตามปลาคอใหญ่ออกแห่
อยากหมดก็ตาม
พูน กุบกุ้มนะแม่บ่
ตามหมด
ยังตึกตัก บ่ ปลาคอมันอยากสดห้อยแล้ว ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมสองน้องพาโชคในเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนางแหน่พอได้ค่าขนมนางพี่น้องเอ้ย สบายดีพบกันคลิปหน้าพี่น้อง